สวัสดีวันสงกรานต์นะครับผม สิบสาม เมษายน หกแปด ตื่นเช้ามาก็มาซื้อดอกไม้กันนิดหน่อย แล้วก็ตักบาตรกับคุณแม่ นะครับผม หลังจากนั้นเราก็ไปไหว้พระแล้วก็รดน้ำกันที่บ้านนะครับผม ตามประเพณี
นี่มีเล่นกล้องด้วย
เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมว่าหลังจากนี้ จะวุ่นวายขนาดไหนไปเลย
ไปอนุญาตนำปลา
น่ะไม่ไม่ได้กับนี่ยุ่งกันมันออกทำ
ได้
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาแต่แน่น อาบน้ำไปลูก เดี๋ยวไปอาบไม่เต้าแล้วลูก
เมียจะเดียว
แม่จะเร็วมันจะเร็ว
เดี๋ยวตำเลยเดี๋ยวตำเลย เดี๋ยวสองลังวะ
มากันนี่
มีกันไหม
นี่อันนี้กั้นไหน นั่นน่ะกั้นเอาตอน ไม่รู้ไปติดปลาไกลแม่คุยกันเลย ได้ปวดหัว
ฮะ
เล่นไม่ได้เล่น
ไปทางนี้อาบน้ำปลาเน่น
แต่ว่าดีมา ปักไล่
อาบน้ำเนี่ยต้องอาบน้ำไปจ้า
ครับ
ไม่ไม่เกลือดู
สุขสันต์วันสงกรานต์นะแฟนนะ
อยู่ก็อยู่เย็นเป็นสุขนะ
ครับ
ไอ้ได้ได้หยดได้ตักเย้ยอยากเก็บอยากกาย อยู่ยืนนานนั่นนี่นะ
ครับนี่
เอาแม่แม่แม่เราได้หน่อย
มาให้มาแต่ไปไปตื่นแน่
เออเอาลูกก็อยู่มันปั้นยืนก็หน่อยได้เป็นได้ ใหญ่ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปก็หน่อยมีบุญมีวัฒนาที่ว่าได้ ดุงเรื่อง ทุกสิ่งทุกอย่างก็หน่อยปรารถนาที่มีได้ก็หน่อยได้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 
ไหนสมหวัง อืม
คุณครับ
แน่นกไป
เอาน้ำเราได้ไหมมะ เอาได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวปิดได้
แน่น
ให้
ในแม่รดน้ำแม่
เอาเนี่ยเอาเนี่ย
แน่นมาก
มาจากจุ่มกลางนี่หนู
มาเร็ว
ไอ้นี่ไงเจ็บไข้
นี่น่ะน้อย
น่ะน้อยอย่างไปยัดคอที่ไป
ไอ้หนูอยาก เจ็บอยากตาย
อย่าน้อยมาเด้อ
ไอ้นั่นนี่นะ
เอาเร็ว
อืม
เอาเร็ว
ได้ได้ต้องปรารถนาสิ่งดีๆนะลูกนะ
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวเราไป
ก็ไอ้วันไหนคืนลูกตาตาหน้าได้คอยได้ทุกสิ่งทุกอย่างเอารถได้ไปไกลกันเลย
ไอ้รักนุ้ยนะลูกนะ เออ ลูกดี
เลยรถได้ไปไกลกันจับกัน
อย่าอย่าพอมาเร็วเต้น
ง่ายหนูยายเจ็บฝ่ายกายนะ แต่ไอ้ระวังตัวเองอย่าคิดอะไรไอ้บุญวายนะลูกนะ
เปีย
แต่รักนุ้ยนะมีเรื่องในโบกนะ
พอพอไม่ออก
อะไร
เอาน้ำ ให้ไหม
ปกสิ่งสิ่งดีๆดีเว้ย
ไก่มีโอป่ะ มึงหนู
เอา
ว้า
ปรารถนานะหนูอยากได้ได้ก็ไม่ได้ทุกสิ่ง
เล่น
นะ
มาเร็ว
แม่รักหนูนะ
ซึ่งก็ตั้งว่าไก่กลัวกลัวไอ้เนี่ยแต่ว่าเนี่ยปีโอมเนี่ย
แน่น มาเร็ว
แน่นไปทำไมแม่เร็ว
เร็วเร็วตา
ทำไมแม่ตาลุงมา
เก็บเก็บเก็บ
โมยังเหม็น
อืมอย่าบัวจังไหนจัดอย่าบอกว่าจังแม่นี่
เออแม่รักนุ้ยอะลูกแม่รักนุ้ย แม่รักนุ้ย
น้ำตาเปลี่ยนเอ้ยเก
น้อง
เอาลูก
มามา
หนุ่ยนะรถน้ำให้แม่ก็หนุ่ยให้เจ็บให้กายนะ
เอามือรับ ไอ้ดูเร็วเออ
เอออี
นี่แม่ไว้
อันน่ะรถ
โรงไอ้เต้าอีโรง
รถรถน้ำเออตึง
ถูกจึงถูกยางก็หนุ่ยตุ้มปรารถนานะก็หนุ่ยให้วันให้คืนนะลูกนะ
เออ ต้องป่วยลูกนะ ป่วยลูกเออ
เฮ้ยตัวเองอ่ะ
อ่านัก
อันนี้
เจ็บอยากกาย
มาแม่ตามมา
อย่ารถแต่เอาใจรถต่างกัน
ต้องการนะ
เอามา
ไม่ล้นเอาปลาไกลดีเลยแต่ไม่ปลาไกลเที่ยว ปลาไกลปลาไกลจะไกลได้ไม่ใบได้ก้อยปลาไกลให้วันหน้าคืนนะปลาไกลนะเดี๋ยวอย่างรักปลาไกลเหมือนเดิมนะ
เอา เออ เออ เออวันนี้มันว่างเลยนะน้องปีปนโกรปนลูกนะ ทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีขึ้น ไม่ว่าแต่เลย นะไม่ว่าง่ายขึ้นลงหน่อยกันนั่นแหละ
ปลาไกลกันนั่นแหละก็อยู่มันกวันยืนก็เป็น
เออก็อยู่เย็นเป็นสุข เจ็บอยากกาย
อืม นี่อะไรกันนายมัน เต้นมาลูกตาแล้วนะ
วันว่าง
เราได้พอได้ไปเอา เราได้พอให้ไปอุ้มกิน แน่นมาทำให้พอกันแน่น หน้าตาลุงให้พอนี่มา
อันนี้เนี่ยนะ
เอาเน่นมาตาก็กันให้ปีแล้ว
มาก็
น้ำมาเดี๋ยวน้ำเราได้ปลาใกล้นะ
ติดพ่อแม่ว่า
ไปเล่นในวันนี้นี่
ก็หลังจากที่รดน้ำกันอยู่ดีๆนะครับผม อ่า มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งผมก็ รดน้ำให้คนแก่เสร็จแล้ว ผมก็จะรดน้ำให้น้องบ้างนะผม ผมก็หัน ให้แม่ถือกล้องให้ <laughs> แล้วผลที่ที่เกิดขึ้นระหว่างที่แม่ถือกล้องมันจะเป็นยังไงไปดู
เห็นนะเอาเอาไงกูไหม
กันนะ
จะรถไปกัน
วันนี้วันว่างไอ้อยู่เย็นเป็นทุกข์
มีร้อง แต่
ปีรักน้อยนะลูก
นะอย่าเจ็บอย่ากาย
มันก็เศร้านะ
ทุกสิ่งทุกอย่างไงมัน
แต่
ปรารถนา
นี่มันโรคทุกที่
ไอ้รักโอรักเม
มันก็เศร้านะแต่
รักตัวนี้
อืม
ขึ้นนะ
แต่กล้องที่ได้
ไม่ให้คนโกคนทุกข์สิ่งประการ
ไม่ได้เลย
นะ
ดูดิ
ได้ด้วยไปตรงคนเดียว
แล้วร่วงเลยก็ ตัดจบไปแล้วผม
นะ
เอาน้ำรถได้ปีแล้วลูก อ่ะ อย่าทำ
ยืนเป็นทุกนะ เออ ตั้งใจเรียนเพื่อที่ว่า นะครับเราอย่างใจด้วยนะมึง
นั่นเลย
อย่าเราเราถึงเก็บนี้
อย่าโอนเด้หนุ่ยต้องเข้มแข็ง
เรียนนาย
นะ
เอาไว้
ดีรักนี้กัน
เออรัก
เรายังตามนี้เลยเข้าใจไหม
งงดังปีนเละ
มาตัวเล็กเร็ว
รถได้ลุงเร็ว
เร็ว
รถได้ลุงก่อน
เอาเนี่ยเอาอะไรลุงมาเร็ว
เนี่ยรถได้ลุงกัน
มาเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อม
เอาเก่งเก่งเก่ง
พี่อมเอาเดี๋ยวน้ำนี่หนุ่ยใต้ใต้กั้นนี่แม่ไปตามให้แม่เต้าเดี๋ยว
นี่ตั้นนะ
เดี๋ยวตามให้แม่
ตั้น
ไปรดน้ำ แม่เต้านะผม เดินทางไปรดน้ำแม่เต้า
เนี่ยนี่มาแม่เร็ว
รดน้ำรดน้ำ
หนังให้เรียนหนังให้เรียบร้อย เออหนังมันนั่งกันหนังมันนั่งมีหนังไม่ได้ แม่กวางนุ้ย
ก็สำหรับตอนนี้นะผมก็ขอไปด้วยผมก็ไม่มีภาพในกล้องเพราะว่า อยู่ดีๆกล้องก็ตัดไปนะผมแต่ไม่เป็นไรนะผมก็ถือว่าได้รดน้ำไม่เท่าเสร็จแล้วนะผมแต่กล้องไม่ได้ถ่ายแค่นั้นเองนะผมไว้ปีหน้า เรียบร้อยนะครับผม น้ำผลเกเสร็จเรียบร้อย ทีนี้เลือกอะ ไป ในกะบายใจ เสร็จแล้วกลับบ้าน เสร็จแล้วไหว้แม่ตาเสร็จแล้วผมกลับบ้านกันต่อ ปกติจะไปผมกี่นี่ไปไหว้โพธิยาผมแต่ว่าโพธิยาที่มันแล้ว เราจะไปหาใครอ่ะ ก็เดี๋ยวก็ไป ไหว้ที่โค้ดเก ไปไม่วันนี้ตอนเช้า เข้าบ้านกันเข้าบ้านกัน หลังจาก รดน้ำที่บ้านเสร็จนะผมก็รดน้ำ
มาเร็ว
รด ที่บ้าน แล้วก็
เอามาเร็วมา
ไหว้แม่ยานาง
มาไหว้ยายมาเร็ว
นะผม
ไปมามาลองไปเร็วมาลงมา ตั้นแต่ไม่ต้องหัวมึงหนักลงลงมาเร็ว
เอา
ลงมาเร็วแล้วตั้นลงมาเร็ว
เอา
ไหว้แม่ยานางนะผม ไหว้แม่ไก่นะผมเอาไม่ใช่ ก่อนที่จะไปไหนก็ ไหว้พระที่บ้าน ตั้งพระในใจและพระนอกใจที่บ้านแล้วก็ทำให้ได้เสร็จก่อน ไหว้รถไหว้แม่ยานางให้เสร็จแต่ที่จะตาม ถึงจะไปเที่ยวนะผมฝากไว้คิดสวัสดีวันสงกรานต์ปีหกแปดครับผมสวัสดีครับ